โอ้ อุปสรรครู้สึกเยอะ อุปสรรค ศรีสุดาวงศ์พิพัฒน์นะคะกำลังรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะปล่อยก็ปล่อย <laughs> ใช่ไหมคะคุณ พี่น้ำใจนะคะไปทีละนิดก็ไปนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะน้อง คุณน้ำใจก็ตอนนี้ก็ได้ไปเยอะเหมือนกันนะคะก็เกือบกลางเลยและเลย อ่านแล้วก็สบายตัวแล้วนะ ไม่ต้องกังวลเท่าไหร่ ทานน้ำกันนะคะทานน้ำเราต้องไปเรื่อยๆค่ะน้องวัน <laughs> ใช่ โอ้ทำไมเป็นอย่างนั้นระบบนะเป็นยังไงไม่รู้เป็นตรวจสอบ เดี๋ยวลงไปแล้วเดี๋ยวว่าจะโทรหาอาจารย์หน่อยนะคะเพราะว่า แล้วก็ได้เห็นจริงๆ น้องแอนได้ค่ะไม่เป็นไรนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะน้องแอนเข้ามานี่ก็ดีใจแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับดวงใจ อร่อยมากเลยนะคะกุ้ยช่ายก็อร่อยนะคะ กุ้ยช่ายนี่ส่วนมากวันจะชอบกิน จบเยอะก็รอตรวจสอบนานเหมือนกันค่ะก็เห็นบอก โดนล็อกไว้เลยอ่ะ โดนไม่เปิดได้วันเลย เขาบอกให้วันแชร์ความรู้สึกกับเพื่อน คุณลีสวัสดีค่ะคุณลี ขอบคุณมากๆนะคะ แต่ก็พยายามจะให้มีเวลามากขึ้นนะ ขอบคุณมากๆนะคะวันนี้กับสีดวงตานะคะ ถ้างั้นวันนี้วันก็ขอจบไลฟ์แค่นี้นะคะแม่สุภาพดีกว่าไม่มานะคะ ขอบคุณมากๆแล้วนะคะ คุณสำลีไซน้อยก็บอกว่า หมดเลยนะ จับอีกต่ออีก จับต่ออีก <laughs> เมื่อเช้าวันไป คุณครูนาลีมาแล้วนะคะแล้วโอ้โหดีใจมากเลยนะ ดีใจอ่ะ ถึงไม่ใช่ของวันมันก็ดีใจนะเนี่ย50,000 กว่าเนี่ยโหทนเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ก็ต้องสู้นะคะต้องสู้เพราะว่า ก็ใกล้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณกนกกรบอกว่าคุณ สำลีนะคะใส่น้อยยินดีเช่นกันค่ะนะคะบอกว่าสวัสดีนะคะครูแหม่มนะคะ ขอบคุณนะคะครูแหม่มนะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ มีใจต้องกันนะคะยังไม่ผ่านยังไม่ครบ 60,000 นาทีก็เข้ามา ถ้ามันเป็นของพวกนี้เป็นไงบ้างอะพี่ แต่มันตัดให้เราใช่ไหม นะคะน้องออนเป็นไงบ้างคะตอนนี้ ได้เพราะว่าตรงนั้น เบสบอร์ดก็ปิดกั้นอยู่ ชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยคุยไปด้วยก็เลยเมื่อเช้าเมื่อกี้ก็เอ๊ะทำไงดีนะก็กังวลเหมือนกัน แม่ก็จะแบบว่าไม่ถึงชั่วโมง เหลืออยู่14 นาทีตอนนี้นะคะเอ้ย14 12เหลืออยู่10สวัสดีคุณสำลีใส่น้อยนะคะสวัสดีค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ว่าให้กำลังใจในวันนี้นะคะ ก็เกรงใจเหมือนกันนะคะ ขอตัวชาร์จแบตนะคะคุณวันได้ค่ะคุณพิบได้เลยนะคะวันก็เหมือนกันแบตต้องเป็นมิตรไมตรีกันด้วยนะคะถึงจะนะคะอาจจะไม่สะดวกนะคะบางครั้งค่ะเหมือนกันพี่บางครั้งไม่สะดวกก็ขอบคุณมากๆนะคะฮัลโหล ฮัลโหล นะคะ สวัสดีเพื่อนเขามาช่วยเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่จบแล้วนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามา ช่วยเหลือกันนะคะ ก่อนนะคะ คุณวรรลาก็บอกว่า บอกคุณทิพย์นะคะยินดีจ้านะคะ คุณวรรลาก็บอกว่าได้ ก็เลยเหลืออีก4 นาทีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนวันนี้เข้ามาเพื่อนเข้ามาเยอะเลยแม่ตัวแม่นุชบอกสวัสดีค่ะนะคะก็ได้2 ชั่วโมงครึ่งวันนี้นะคะ เดี๋ยวรอชาร์จแบตต่อเพราะว่าตอน6 โมงก็ขึ้นอีกรอบนึงนะคะก็ที่เข้ามา ให้กำลังใจวันอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะเช่นกันอบอุ่นเช่นกันนะคะค่ะขอบคุณค่ะน้องนะเลยว่าให้มันจบชั่วโมงไปเลย เปิดดู แชร์ความคิดเห็น เลย ยังแชร์ไม่ถูกนะคะ โอ้โห คุณลีแบบว่าโอ้โห แค่เดี๋ยวนี้แค่ขึ้น ทิพพาดาใช่ไหมคะ ผ่านแก้วนะคะ โปรไฟล์สวยมากเลยค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ เอ้ย การละวีนะคะ ขอโทษ ขอโทษขอโทษ ถ้ามีเพื่อนในห้องเยอะนะ จะให้จบในอาทิตย์นี้ น่าจบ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  ลาก็บอกสวัสดีค่ะแม่นุชนะคะน้องคุณลำดวนก็บอกสวัสดีค่ะน้องวันนะคะขอบคุณนะคะพี่ลำดวนนะคะวันนี้ก็น่าจะเลยไป คุณลำดวนนิมาลาก็บอกฟังอยู่จ้านะคะขอบคุณนะคะพี่ลำดวนพี่ลำดวนขึ้นสามา ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจในวันนี้นะคะ คุณสามาจันทำกำลังกับเพื่อนก็ไม่เข้าใจนะ แต่ตอนนี้ก็วันนึง ใช่มันก็ ตอนนี้วันก็จะทานอีกทีก็ 4-5 โมงเย็นนะคะ ตอนเช้าก็ทาน10 โมงแล้วใช่ไหม ไปได้เกือบครึ่งนะคะโอ้ยเลยครึ่งแล้วนะคะตอนนี้คุณแม่เลยไปแล้ว เกือบจะเข้าไป อย่างนี้ที่เขาดันกันอย่างนี้นะคะคือ คะแนนเยอะๆเอาไว้จบก่อน ดีมากๆเลยค่ะดีมากๆนะคะเดี๋ยววันไป5 โมงนะคะ คนต่อไปก็เป็นต้องคุณเป็นคุณพี่น้ำใจนะคะคุณพี่น้ำใจนะคะ ขอบคุณมากๆนะไปผ่านมานะคะเชิญเข้ามาทักทายได้ค่ะนะคะทุกคนก็จะเปิดบ้านตรงกันหมดนะคะ ให้นะคะถ้าปลดให้ก็คงจะได้แชร์ไปอย่างนั้นมั้งค่ะ เพราะว่าเวลาเขาล็อกไปเลยไม่ได้เปิดไม่ได้ ขอบคุณค่ะนะคะ มันรู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาเยอะเลยนะคะ <laughs> เองอะเปิดไม่ได้ หน้าหลักเปิดไม่ได้ ตอบคอม น้ำใจของน้องนะคะที่มาให้พี่นะคะคุณสำลีใส่น้อยสวัสดีจ้านะคะคุณสำลีมาแล้วนะคะ พี่ลำดวนทานข้าวหรือยังคะ ว่าจะฟังแล้วสงสารเขามากเลยใช่ฟังแล้วสงสารจริง ศรีสุดาวงศ์พิพันธ์ เดี๋ยวเขาปลดออกอ๋อค่ะ วันเมื่อวานไปโดนอะไรก็ไม่รู้ไปไม่รู้ไปทำอะไรนะคะน่าจะไปกาแฟนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ คุณทิพย์วันก็รู้สึกคุ้นคุณทิพย์มากเลยนะคะอ๋อไปตลาดนะคะน้องออยอยู่จังหวัดอะไรนะคะ พูดถึงอยู่ต่างจังหวัดช่วงนี้ยุ่งอยู่ว่า <laughs> งานเยอะนะคะ ขอบคุณคุณลีมากๆเลยนะคะขอให้ผ่านไวๆนะคะ 11 โมงนะคะได้เลยค่ะนะคะ 11 โมงนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะคุณสำลีนะคะคุณขอนแก่นอ๋อ ขอโทษ